นาชยาชยาปาริเกนาคลามหาลาภังปเสติเมนามานาโคเอ ริยาเมตโย
โอ้ยบ่เห็นป้าแตนเลยเอา บังเลย
ขอจัดคิวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้ซ้อมกันมานะตอนจัดคิว พร้อมแล้วยังครับ พร้อมยกมือนะครับ พร้อมครับ นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยาปาริเกนะคลามหาลาภังปเสติเม นะมานาโคเยริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
เอาใจช่วยป้าแตนหน่อยนะครับ
โอปาริจิต เห็น เพียงอาณาโค เตโชนาไทย โช ไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวงบาดา สมเสงสัก การโอยฟ้า
ใช่ครับสวยงามมากเลย
ย่อยืนยังตะลังนครบาดาลย่อยืนยังตะลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตาสิเสินอันนาคา ปูปาริจิตนิมิตโอสองงามจำปาดงคงเสือ ภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระควันไทย แพ้ไทยคุ้มควง องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อมหาไม้ปั้นไข่จอจีสิริวัฒนังโน พร้อมควรบูชา ว่ามาเด้อพระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งพวงผู้ปาริจิตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์มีที่ ผู้มีมุขาวจีเสียสลาดมาตุดบาทมหาราชเจ้าเกินยังกล่าว เนา นางพระทุงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน โคกองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตคนเฝ้า ว่าเสือ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมี สู่เมืองแก้วโกปักเสไสวามา ลือ หวานเอ้ย โอ้ ทนา โอมสันสวงชิงของคืนเก เป็นเสียงพินเขียนไข่ ใส โย ของสนสาวเสื เกื้อกูลบุญหนุนนำวอนปู่สู้คำนำศรัทธามาโฮมบุญ บุญผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่า ฝูงข้า สากการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงหลวงฟ้า สาธุ
พี่อ้อสอนรามสวัสดีครับขอบคุณมากครับ คุณชาโตสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
อ้าวหันนี่ โยติกาบันสวรรค์แปลงต้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละพ้องบานผู้ปาริจิตผ่านสรยานยิ่งใหญ่ ยอดถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเฟิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าภูมิสถาน
เอิร์ธสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ว่านั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยพ่อ ปานิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสร้างบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงอ้อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาที่มาฟอนลงเสินเอินพระวันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดวงพลังไพ่ป่าวัดอาหาว่าแดนสวงหวงเศร้าเสือ เศร้าเสือมาสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไทยถวายไว้วางเสียน
ครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ รางวัลมีไหมครับ นะครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะครับไม่ได้ซ้อมแต่ก็งดงามมากนะครับขอบคุณนะครับเป็นบทเพลง นะครับ ปู่ปาริจิตนะครับแต่งโดยอาจารย์แก้วเพทายนะครับและขับร้องโดยอาจารย์แก้วเพทาย นะครับการแสดงชุดต่อไปนะครับเป็นการรำ